อยู่
อีกอาการคือแบบโอ้โห
แต่ว่าในเรื่องเฮี้ยมาก
splash art ใหญ่มากคือพุงอะ
แต่หนูชอบอันนั้นนะหนูชอบ feel อันนั้นหนูชอบ feel แบบนางเอกหน้าสวยอะ
หรอ
What you love break it break it in this down and nobody
เพราะ ไอ้เรื่องอะไรนะ เรื่องใหม่อย่างไรนะ Toxin อะ Toxin อะนางเอกพระเอกหน้า
เยี่ยมมาก
เออท็อกซิน
สวยแล้วพระเอก
เกลียดอ่ะพี่แจ๊ค
พระเอก
มาแล้วค่ะทุกคน
แล้วพระเอกเขียวมาก
เกลียดอ่ะ
แล้วดูพุงมันดิ
เกลียด
ฟาดไปฟาดมา
เยี่ย
โคตรเยอะมาก
อันนี้อะไรวะเรื่องอีกเรื่องหนึ่งนี่ชอบเรื่องทรายเรื่องทรายแล้ว
เยี่ยว
ฝากยืนแป๊บนึงจะดูรีคอร์อีกที
กับว่าป้ายอ่ะ
อะอ๋อทรายเออ
ไหนพี่แจ๊คเต้นหน่อยพี่
And nobody bring us down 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 down
แต่เอ้ยพี่พี่พี่
ไอ้ Elastic Shop เพจเติมเกมคุณภาพปลอดภัย เติมเร็ว เติมไว ประหยัดกว่าเติมเองสูงสุดถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ มีหลากหลายเกมให้เลือกทั้ง League of Legends พี ซี League of Legends Wild Rift ที เอฟ ที Mobile และอีกมากมาย Elastic Shop เพจที่อุ้มแกะมั่นใจไปเติมกันเลย
ที่กลางไหน
ออกมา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 
เอ้ยพี่ พี่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีคนดัก
กลางโลก
มีคนดัก มีคนดัก เอาไหมล่ะ คนละฝั่งคือจะเดินมาด้วยกันทำไมล่ะ
ยังไง
ไอ้เรื่องนั้นหนูหนูหนูเทอะหนูกล้าอ่านไอ้เคลลี่โฟกอะ
นี่อยู่ในนี้มาดิเร็ว ลุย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 มา skill ใส่มันเร็ว
หนูไม่ได้อัพล็อกมา
โอเคพอพอพอโอเค เราจะได้รู้ว่ามันอัพอะไรมาฉันยังไม่ได้อัพเหมือนกัน
ขอบ
เมนอีฟลีนปะใช่แยกล่างได้
เดี๋ยวบามี่
What you love break it break it in this and the party beat it up ตึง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 
มันมันดำมาหมดแล้วป่ะ
วันนี้ วันนี้วันพาหนูจะไม่วินอะ
อาจารย์มากเล่นนะเนี่ยเล่นโยนเนี่ย
พี่อยู่พี่อยู่ซันน่า
น่าจะแฟดแล้วมันน่าจะแฟดใส่กูละ
คือเราบอกว่าแฟดแล้วศาสตร์
เออ
ทันไหมพอพอยืมไหวไหมคะ
คือแกล้งมากแล้วบอกมันน่าจะแฟดใส่หนูไปแล้ว
บอกว่าได้จังกัน
แฟดแล้วศาสตร์มาช่วยนี่หน่อยชาโคมาปะเนี่ยฮ่า
จะเรื่องมันหาย
อยู่ไหมลูก
อะไรกันน่ะ คือทุกคนทำอะไรกันเนี่ย คือ งงอ่ะ
แต่มันมาหาหนูบ่อยด้วยสิ
ก็ขาตายอ่ะ
นี่ไงมาละ
นั่นไง
มันเสีย เลยค่ะ
ห่วงที่อะไร
อุ้ย สวยค่ะ
ลูกอีเหี้ย กระตุกจังไลฟ์มันน่าจะเป็นที่แพลตฟอร์มมาเยพีมเดี๋ยวฉันจะลองปิดแล้วเปิดใหม่ดู เดี๋ยวฉันจะไลฟ์ผ่าน โอ บี เอส รอบนี้ อันนี้ฉันผ่าน Streamlabs อาจจะกระตุก เดี๋ยวรอดูนะ อย่าเพิ่งรอก่อนรอก่อนรอก่อน
เล่นบน teleport ละ
ออกมาแล้ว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 
อยากซ้อมจังเลยแต่ว่าไม่มี teleport
เฮ้ยเฮ้ย
อ้าว
นี่อยู่นี่อยู่
มาใช้ตีแล้ว
เว็บเว็บลงไปด้วยค่ะ
แม่นจังวะ เราจะให้โดนพี่แจ็คแล้วนะ อ๋อ เอา
เฮ้ย
เพราะว่าเขียนฝันไว้ข้างกำแพง
เออต้องฆ่าแคทลีนก่อนไหม damage หนักแล้ว
ได้หมดใครก็ได้ตายหมดอะ
อืม
อุ้ย รักดาฮาเวไฟนอลช็อตมันแรงมากเลยอ่ะ
แหมตอนแรกยังสู้อยู่เลยมี ที่มีอันติ
ไม่ไม่
ล่างหายนะล่างหาย
ไปเดี๋ยว
แต่หนูรอดักเวกก่อนนะ เพราะเวกมันมาช่วยมาแน่ๆ นี่ไง
นี่มีนี่โอ้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรได้อยู่แล้ว
โอเคได้ละ ได้ละ ได้อยู่ใช่ไหมคะโอเค
ได้
ได้ได้ได้
ขอบคุณมาก
นี่ดันเลยต่อละ
เก็บนุเก็บเวกให้ละ
เดี๋ยวจะลองไลฟ์เป็นอันนี้ดู เป็น Display Capture ดูว่าจะหายไหม
เมื่อกี้หนูไม่ได้ลด
เอาไม่ได้หรอ
อืมพี่ skill อะเอาไปอะ
sorry sorry
คือจะร้องเพลง Super Junior หรอ
ไป
โรเมนเอามานะ เฮ้ยคือกูโดนป้อมตีตาย
แตกแตกละ
อืม
คือปรับเกมเป็นแบบค่อนข้างต่ำเราก็เลย น่าจะเป็นที่ แพลตฟอร์มมาละไม่ก็แบบเป็นที่เกมเพราะว่าอาจจะแบบ you know
อย่า
กำลังไป
นี่ยังไม่เห็นกระตุกครับพี่
ไม่เห็นกระตุกแล้วใช่ไหมพอพี่เปลี่ยนเป็น
ไปเรื่อย
display อ่ะมีคนโดนกำลังไปกำลังไป
ต้องการความช่วยเหลือปะ
ไม่เป็นไรละ แฟดละแฟดละ
เออเอ้ยพี่แจ็คเออ
มาดิ
กำลังไปกำลังไปกำลังไป สิบวิ
ไอ้แจ็คเกิดออกไปแล้ว
เออโก้มี teleport ปะโอเค
มีอันติ
เรามันจับนะที่มีสมัยอยู่ กูแฟนมาทำไมก็ไม่รู้เอ้า
อุ้ยอะไรอ่ะ
ก็อะไรอ่ะ
กระตุกว่ะแป๊บนึงนะเป็นขนาด display cap ยังกระตุกเลย แป๊บนึงเกิดอะไรขึ้น ลงมาเดิมใช่ไหมโอเค
เกม
แจ็คกำลังไปข้างล่าง แจ็คกำลังไปข้างล่าง
โอเคพี่หนูวิ่ง
เมียนตีอยู่เมียนตี
งงอ่ะเป็นเพราะอะไรเอ่ย
เห็นใช่ปะพี่พี่ซัมเมอร์มัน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 แฟดโลกเนาะ
เห็นตอนแรกมันโยกหลบเลยปะ
แฟดโลกเนาะโลกดีเนาะชอบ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  เหวยมันโลกดีว่ะ
คือตอนแรกอะถ้ามันไม่โยกมาอีกรอบอีกทางหนึ่งอะมัน มันรอดแหละ
โลกไงโลกตกใจ
โยกไปโดนอีดอกกูงง
ตกใจ ตกใจอติมันเร็วไปเลย
ไม่เบสต้องพูดว่ามันเป็นฝีมือของเบเบ
ไอ้เหี้ยตลกอ่ะ
เอ้าคือตายแล้วเหรอ
ใช่
ใช่
ทำอะไรมา
มันเดินมา
แล้วก็ดักเลยอะใช่หนูก็ดักหนูกับพี่แจ๊คก็ดัก
เออ
อย่าเมื่อระวังแถวนั้นมีคน ค่อยๆเดิน เอา skill check บนโดนบนโดนอย่าอย่าเพิ่งลึก
แต่เกี่ยวนะนี่ ละ ว่านี่ไงมาละ
กำลังไป พวกนี่กำลังตามอยู่
มาพี่โก้
นี่กำลังตาม โอ้ยสวยสวยหลบได้เยอะเลย สวยมากกำลังไป
แป๊บนึงนะเก็บไปแต่ก่อนหนึ่ง
มาอีดอก Thunder Sky เนี่ย
พอแล้วมั้งเฮ้ยพี่แจ๊ค
มันปิด
กำลังไปครับเบบี
เป็นขวยไอสัตว์ เอาบาลอนมานี่มา
มาได้เลยจ้า
เดี๋ยวดู ลาดเราให้
ที่นำไม่เกียสการ์เดอร์มันไม่ได้เข้ามาในวงอติ
โอเคมันไม่มันมันไม่เห็นไม่สนใจ
เฮ้ยอะไร
เฮ้ยอะไรอะ
เสียงเสียงเวก้าเลย
เอออันตียังไม่
ตีไปตีไปกบ
ไม่ตกใจตัดออก
ตีไปกบวาโก้
เออ
เบื่อแอลมันง่วง
อยากอ่านนิยายตีหนึ่งอ่ะ
แยกกี
ไม่คิดว่ากูเมียนติ
ไม่ใช่
ไม่หมายถึงหนูอยากอันนี้ไม่โดนเหรอวะ
นี่ไงอะไรวะ ไออันนี้อ่ะเจ
เอามันก่อนเอามันก่อนเอามันก่อน
เจเจเจ เจเหรอ
เอ้า ออโต้ก็ได้เหรอนะ
โน หรือว่าฝั่งอันนี้ไง อยู่ตรงนี้
แล้วทำไมหน้าจอกูมืด
ตัวจริงเปล่าตัวเนี้ย
<laughs> ตัวจริง
โอ้ โอ้ยำยำ
ทำไมมันเรียกแปลกๆจังวะขาโคอะ
ก็เล่นแพทเทิร์นมันเดิมเหมือนเล่นเล่นคลิปเดียวจบ
ไอ้โกนเดโกะ
กากันเรือของจริงเมื่อกี้
เออ
กินเหล้าเมื่อกี้
กินเหล้า พี่ก็ลองนะพี่ซัมเมอร์
พี่พี่ก้างอีกแล้ว
ตั้งอะไรคะ
เพราะสิบนอสิบแปดอะไร
มันกระตุกเพราะ YouTube หรือกระตุกเพราะว่า L หรือกระตุกเพราะว่า โอ บี เอส หรือก็อะไรงง กำลังไปกลาง
ชมพูชมพู
เนาะ
เฮ้ย ข้างล่าง
เอาไหมอย่างนั้น
คือเขาไม่ได้แบบอันนี้อะไรวะกล้ามแบบลั่นขนาดนั้นแต่ว่าเขาแบบแบบมีหนักเนื้อเนื้อมีหนัง
อุ้ยแจ็ค ลบลบ
ต้องการความช่วยเหลือหรือไม่
คิดว่า
ก็ติดพี่เล่นแหละไม่เป็นไรสบายสบาย
โอ้ โอ้
อะไรอ่ะ
มาตีมาตี จะวิ่งเข้ามาทำไม
ไม่พี่โดนผลักมา
เดี๋ยวเดี๋ยวจะมาตีเดี๋ยวก็
สิทธิ์น้องข้า
ว่าแทง
วิ่งออก
มันจะตายแล้วมันจะตายแล้ว
มาแล้ว หากมีชะตาต้องกันเราไม่อยาก
ตูม
นะ
มันอติไปแล้ว pussy tight pussy clean
พุซี่เฟรช
ได้เลยค่ะพี่พี่
สิทธิ์พี่
ตัด
เอา
ไอเราก็วิ่งหนีจากพี่ <laughs> ทุกคน
คือไปคิดว่าไอ้ไปคิดว่าพี่เดินไปหาหรอไม่ค่ะพี่โดนผลัก
เป็นไงบ้างสิทธิ์น้อง
อย่าเพชรอย่าอย่าพัดอย่าไม่ใช่อย่าพัดอย่าเพชรกูเรียกก็
พี่โก้โดนหลุมนะพี่โก้
มันไม่มีแฟดลุยมัน กระดักควัก
โดนไอ้โดนเนี้ยโดนปะ โดนด้วย
โอ้โอ้อันนี้ตัวจริง
ตายค่ะ
โอ้ว้าวไอ้เหี้ย
โดนไม่ได้
เหี้ยสิทธิ์น้อง
ว่าอยู่ ล็อกให้อยู่
รู้อยู่
ไอ้สิทธิ์น้องไอ้สัตว์
ก็
ว้าย
เฮ้ยพี่โก้เอ้ย พี่ ซัมเมอร์
คือแค่เรื่องไม่ถูกสักคนเลยตอนนี้
เป็นอย่างไรบ้าง
เอาไหม
คือหนูต้องใจเย็นๆนะคุณว่า
ไป
นี่
ไม่ตายหรอกอีควาย
เพราะว่ากิ๊กกิ๊กสึกมาเอสมิสเฮลหาบอกให้
เห็นอยู่ปะเนี่ย
เฮ้ยเอาแฟด
แฟด
ถ้าเกิดไม่แฟดโดนแหละ
ก็ตายอ่ะบอกเลยศพสองศพสาม
อะไร ทำครัวอะไรของมึงอีกกระเทย
แล้วทำไมอันติดีเลยจัง เมื่อกี้เพิ่งใช้เอง
ว้ายเคลินว้ายโอเค สัตว์ เยอะเกินไอ้เหี้ย
โอ้คนทาง
ตอนนี้ไม่ไหวไหมเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งเปิดต้องต้องโซนวัดก่อน
ไม่น่าเดี๋ยวดูกลับเดี๋ยวได้ซ้อมเซตละ
เฮ้ยเว้ยไหมเว้ยไหมเว้ยไหม
ได้ได้ได้มีแฟด
พี่ว่าไหวมีไว้ใช่ไหมคะ
แต่นี่ไม่มีอันตินะ
ไปดิ
สวยมาก
โดนโดนแจ็ค
อะไร
อาบาลอนกัน
โดน
ต่อเยอะมาก
เมื่อกี้มีแจ็คกับใครไม่รู้อะตรงนี้สองคน
นี่อันนี้ก็แจ็คเลย
มันไม่ใช่
ไม่มีสมัยแต่ว่าถ้ามันมาเอามันก่อนนะไม่ต้องสนใจบาลอนนะถ้ามันมาเอามันก่อนเพราะไม่มีสมัย
ได้ ไม่มีอันติ
กินแล้วแม่
เช่นคนนี้เป็นต้น
ไม่มีสมัยตีไปก่อน
อุ้ยไม่โดนใครเลยอ่ะ
มันมาแล้วมันมาแล้วสการเนอร์ เอาสการเนอร์ก่อนไหมล่ะยิงไปก่อนเลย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 
ก็รู้ไปแล้ว
ขอเอาเรื่องก่อนนะ
เอาไหมเอานี่ไหมเอานี่ไหม
ตีเมียนตีเมียนตีเมียนตี
มันมีหว่าตรงนี้หรอมีสแกนมีไหมเนี่ย
หนึ่ง
เอ้า
เดี๋ยวอันติให้
รถกล่องไอ้เหี้ย คือหนูไม่เห็นว่ามันมีกล่องอ่ะ
เข้าไปนานไม่ได้
ใครจะไปเห็นแล้วมันหายตัวหนู
เออ อยากได้ดูเลือดจังเลย ว้าว
เดินแบบมั่นๆไปอย่าง healthy อย่างที่เขาต้องการ
ไม่แจ็ค
ว้าย
ยังมีชีวิตรอดอยู่ไหน
หนึ่งช็อต
หนิงฉางหนิงฉางชื่นชื่อหลับอ่ะ ขอไปดูเลือดก่อนนะ
โอ้
ตรงนี้มีใครไหมเนี่ย
ไม่มี
มีเต็มเลยห้าคนอ่ะ
ตาโก้ตื่น
สี่คนอ่ะ
ทำยังไงดีอะ
การการการ
ตาโก้ชั้นติ
โหแม่นอีก
กลับบ้านแล้วนี่
อันติอันติอันติ
ว้าวคือ ตัวปลอมไม่เหี้ย
ก็บอกว่าอันติ
อันติอันติใครอะมันบอกว่าตัวปลอมก็พอ
อืม
ก็บอกว่าชาโคใช้อันติชาโคใช้อันติคือ
หนี เก่งมากเลยเรื่องรัดอะ
คือไม่ดู แล้วได้ไหมคะเมื่อกี้ คือพี่โก้ได้ทำได้ไปเมื่อกี้
คุณก็ทำไม่ได้หรอ
ถ้าเกิดไม่โดนแถบก็ได้อยู่
ถ้าไม่ได้ก็ให้หนูแค่นั้น
เมื่อกี้ทำไมอ่ะ จะกั้นใจเอาละแต่ไม่มี ก็เลยไม่เอา ทางนี้ค่ะ มีคน teleport
เออ teleport
เอาไอ้เฮี้ยนี่ก่อนได้มา
ดี
แห่กันมาละ
ไม่โดดเลย
ตัวหน้ากำลังไป
อะไรเนี่ยวะ
อยู่ข้างใน
อ๋อเจอละ
โอ้
เอ้ามาเล็งกูเลย
In my sight เป็นเรียนคือหัวโปกมาก
มาเร็ว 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 เพื่อนๆอยู่ไหน
เข้าไม่ได้
เข้าไม่ได้ เพราะว่ามันโซนอ่ะ เราไปโซนไม่ได้เลย มันมีแต่ตัวแทง เราเปิดก็ตายเห็นไหม คือบนมันตายก็จริงนะ แต่ว่าบนมันตายแล้วไง ก็มันเป็นตัวแจกอะ แต่บนเราตายเป็นบนที่เกิดอะ เราก็เล่นไม่ได้อะ ยิงไม่ได้ เปิดสการเนอร์ก็เปิดไม่ได้ เคทลินฟรีมาก ไม่มี มันไม่มีใครเข้าไปถึงเคทลินอะ อุตบ้า
เนียนคนมัน
มันจะมีคนโดนละ
แฟด แฟด
รอด
เอ่อแฟดอันติ
ตัวนี้ก็มีหวาด ตัวนี้ก็มีหวาด สัตว์ ไม่ต้องไปโป๊กอีนี่เลยนะ อีสัตว์นรก อีมิดเลมันอะ มันมี skill กัน เดี๋ยวแกไปโดนอีกเมื่อกี้
พยายามเล็ง
ทันไหมวะเนี่ย
ยิงให้
ไปอยู่ ไปอยู่ไปอยู่
พี่เป๊ปมีไอพีไหมคะ
กำลังยิงติดไปด้วย
ทันละ
โดนแคทลิน ตรงนี้เลย
ไปต่อเลย โดนก็ลุยแม่งเลยสัตว์รำคาญ
ไม่ได้ เก็บใจกันละ ตัวปลอม พี่ไปได้เลยค่ะพี่ไปได้เลยได้เลย
ต้องดันสวน ไม่งั้นก็ดันไม่ขึ้นเลย แบบว่าเลย โอเค ได้มาก็ดี
เมื่อกี้เกือบตาย
พยายามพยายามล้วงให้อยู่พยายามแบบ skill อ้อมๆไปให้
เพราะมันเดี๋ยวกันล่าง
กูต้องออกแบนจริงเนี่ย
ตัวแม่งกันดีชิบหายเลย มีอัลติแล้วใช่ปะซาน่าเก็บไว้เลย
มีค่ะมีมี
มันไม่เข้าแล้ว มันรู้จักเข้าจะออกเอลเดอร์จะมาแล้วเนี่ย
นี่นี่นี่ นี่เหี้ย
ไม่โดน
นิดเดียว
เอลเดอร์จะมาแล้วนี่แหละวัดกัน เดี๋ยวเมื่อมีแฟดอยู่เลยนี่เมื่อกี้โดนเลยไม่ได้แฟด
เมื่อกี้โดนล็อกขาแล้วก็อันตีเลย
เว้ย
ได้
กำลัง
มาเลยจ้าเอลเดอร์มาแล้วถ้าเสียก็กดยอม ตีเลยเออฉันเข้าไปตีไม่ได้ฉันจะเออ โซนดีจังวะรำคาญวะ
เริ่มละ
ตัวปลอม
ว่าคาปิตีเนี่ย
เฮ้ย
ไม่ได้
มันระเบิดเอง
ไม่ได้ละ
สวย
อุ๊ยสวย
เอาได้ว่ะเกสสวยมากซาน่าคือ
โอ้ติดอะไรไม่รู้เยอะแยะไปหมด
เลิศอะ
มัน panic อะเมื่อกี้มันเมื่อกี้อีสกอร์เนอร์มัน panic
กลับ ไม่ได้กดยอมหรอก
ผมว่าตำรวจจะซ้ำซ้อน
ไอ้บอกเขาน่าทำอะไร
ฮะ
เปิดละเปิดโลกละ
อ่ะฮะ
ระวังนะ
ตาย เปิดโลได้สวยข้างหลังเคทลิน
ข้างหลังข้างหลังข้าง
โอ้ตายแล้วกู แม่งเอ้ย
ยัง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 
นึกว่ามันจะยิง ถ้ามันผ่านอีก
กำลังดันออกไปให้ ดูอยู่นี่ดูอยู่
ได้ได้ได้โอเคคลิปเลยค่ะ
มันไม่มีหวยมิดเลน
ปังนี่เหี้ย กูจะยิงมึงเนี่ยแหละกูจะยิงมึงจนกว่าจะโดนอ่ะ
โดน
เอาแต่
สวย
สวย
ตัวปลอมตัวปลอมตัวปลอมไม่เป็นไรไม่เป็นไร
คือเมื่อกี้มันเดินมารับอะ
ไม่เป็นไรเราบวกเลยเราบวกเลยไม่ต้องกลัวบวกเลย
ผมว่า
ยังเมื่อมี control ไหม
จบได้ด้วยซ้ำ
ปักกลางเลนนี่เลย
ผมว่าจบได้ด้วยซ้ำจบได้จบได้จบได้เลย
ปักเลย
จะล่ากออกไปให้อยู่
เคลิน นานแต่ว่าถ้าเวยมาน่าน่าจะลำบากเพราะมันเคลียร์คลิปได้
สิบสองวิท่าน
ไหนถ้าหนูพอจะปิดได้ปิด
อุ้ย
หมดแล้ว
เฮ้ยเอเดอร์หมดอีดอก
จะได้หมด
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร Storm Surge เด่น แต่ Baron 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 ไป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  กลับกันก่อนกลับกันก่อน
เอาหนูด้วยนี่กัน
ไปตี Baron เลยซาน่ามี teleport อยู่ไปกันเลย
ได้ค่ะไปเลยไปเลย
มีหวานไหมเยเมอร์มีมีโอเค
อันนี้มีดีเลย์ เป็นหกนาทีแล้วพี่
มันอยากให้ย้ายไปไลฟ์ใน
พี่แบบ
Twitch ปะตอนแรกฉันไลฟ์ใน Twitch นะแบบแรกๆเลย แต่ว่าคนบอกว่าทำไมไม่ไลฟ์ใน YouTube ล่ะแม่จะเข้าถึงง่ายกว่า ก็เลยย้ายมา YouTube มาถึงตอนนี้แหละ
เราก็ไลฟ์ควบไปเลยความรุนแรง
คือ
อุ๊ยเมื่อกี้หนูสกิลสามกับอันตี
พูดออกมาได้ไง
โดนไหม
โดนแต่เป็น
โดน
Skarner
ยังเดินมาบังกันให้เลยอ่ะ
เหมือนรู้อะ
รักมาก
เหมือนรู้อะว่ากูเล็งมึงอยู่อะ แอดเลน
วิ่งกับดัก
กูบอก
ฉันอยู่กับเยโก้ข้างล่าง กลางระวัง
ราชีกูสีควาย
เฮดช็อต
กูเซ
จะไปล่างปะไปล่างปะไปล่างปะไปล่างไปล่าง
บนไหม กำลังจะบอกเลยตรงนี้มี
เผื่อพวก
เราไม่กล้ากินเป็ดดอกดวงเป็ดลวง
วอร์ด เหลือบนอะ เหลือเลนบนอย่างเดียว
เห็ดเนี่ย
มันเคลียร์ creep เร็วว่ะ
ใช่เว้ยมันเขียนคลิปเลยว่ะ
เล่นเผาด้วยมันก็เลยเคลียร์ๆไป
มังกรกำลังมาเราสวดไว้อย่างนี้แหละ เดี๋ยวมาพี่ไปออกสแกนให้
เดี๋ยวหนูไปออกลาบารอนด้วยไปหนึ่ง
อย่าเพิ่งนะทุกคนโซนไว้โซนไว้โซนไว้
ไม่มีบอร์ด
กลางโดนถอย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 ให้หมดถอยให้หมด แล้วก็ดักแถวนี้แหละ เก็บไปสักคน ให้ให้ให้เป๊ปตีเราก็โซน เป๊ปตีกับพี่ก็ได้ที่เหลือโซนก็ได้
นึงนะ
ได้พี่ เพราะหนูของเต็มแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
นี่ไงตอนนี้มีหมด
ทันไหมขอขออีกขออีกสิบวิ
ได้ทัน
อุ้ย
ตัวจริง
แล้วไม่ออกลาบารอนเหรออีสับ มา
ตัวจริงอยู่นี่
อุ้ยตัวปลอม
โอเคได้ละ
คือ ผักตัวบอมหากูเวอร์
ปลดโล่ละ
ฟาน่าอยู่ใกล้เปล่า ไม่อยู่ใกล้
มันมาล่างมันมามันมาข้างล่าง
เอาละเอาละเอาละ
ถึงเปล่าตรงเนี้ย ถึงยัง?
แต่ว่าอันติอันติไม่ตายนะคะ
ไม่ตายก็ไม่เป็นไร ลากออกไป
เอาให้มัน เอาให้มันถอยอะ
ลากมา
ลากออกมา
สกายน่ารัก
คือแบล
แล้วหนึ่งมีเก็บเหลี่ยมเดี๋ยวที่โซนไว้ให้
แต่เขามาอยู่ทางนี้มาอยู่ทางนี้มาอยู่ทางนี้
ทัน
เป๊ะมันติดไปแล้วอย่าพึ่ง อย่าพึ่งเวยข้างหลัง แป๊บนึงแป๊บนึงไม่ต้องเอาไม่ต้องเอาไม่ต้องเอาบ้านดันอยู่ไม่ต้องเอา ตัวปลอมไม่ต้องไม่ต้องนี่ตัวปลอม
ยื้อยื้อไปได้
ปล่อยมันเลยถ้ามันจะเอา เวยข้างหลัง
ทำ damage ให้อยู่
เชื่อ
ไม่ให้ค่ะ
สวย
อ๋อ
ไม่ให้ค่ะ
เดโก้ทีพีไปตีบ้านเดโก้ทีพีไปตีบ้าน จบแล้ว
ตายแล้ว
ไปยูโก้
มันคิดหรอว่า damage แค่นั้นมันจะปิดสู้ ulti กูได้อะ
เย้ไม่ธรรมดา เมนรักไม่ได้มาเล่นง่ายๆนะบอกเลย
นี่ อย่ามั่นค่ะอีควาย จบสวย
ต่อด้วยขออยากมีซีนอยากมีซีนด้วยอ๋อ
ไม่ทันแหละ
พี่เป็นเราด้วยโอเค
ตีจบก่อนเดี๋ยวมันจะช้า
นี่แน่
เอาตรงๆนะยอมรับว่าจานนี้เกิดเพราะคีป
ไลฟ์ดีเลยของกะทิ
<chuckles> เกิดเพราะคีปเลย คีปทั้งนั้น